อ๋อครับครับ จริงอ่ะ ตรงหน้าประหยัด ยกอกปึ๊บ มือลง
ไม่ใช่ของโรงพยาบาลอย่างเดียวใช่ไหมอ๋อเพราะว่าเป็นโรงพยาบาลของจังหวัดสงขลาที่เขาตั้งไว้ทีนี้
เขาให้เดี๋ยวผมประสาน
คือคือรู้นี่อยู่ตรงไหน
ค่ะ
ไม่สบายใจมีเป็นห่วง
กรุณานำบัตรประชาชน
อยากที่สุดนะที่
และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต
อ๋อ
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
เดี๋ยวผมประสานกับสาธารณสุขเลยเขาต้องไปตรวจก่อนโรงเรียนให้ปุ๊บสาธารณสุขไปตรวจอบตไปดู
ไปตรวจแล้ว
ที่โลกร้างความหวังไม่ว่า มันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ
ตรวจเช็คแล้วไม่มี
ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
หมอ มา
คือตอนนี้ก็รอกลับบ้านอย่างเดียว
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
ใช่อันนี้ก็เป็นอสมกับผู้ใหญ่บ้านกำนันในพื้นที่ทางอันนี้ก็ต้องต้องอำเภอก็ต้องประสานไปแต่ตัวนี้เป็นหน้าที่ของอำเภอที่ต้องประสานไปทางที่อสม
คนไหนเหรอเนี่ยเหรอ
คือในในพื้นที่สี่อำเภอของจังหวัดสงขลานะครับที่หน่วยเฉพาะกิจสงขลาดูแลนะครับในเรื่องของ โควิดนะครับ ทุกโรงพยาบาลนะครับสภาพก็ พอสมควรนะครับในทุกพื้นที่นะครับทุกโรงพยาบาลที่ผมไปเดินทางไปเนี่ยในช่วงตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วและเดินทางมาก็ โรงพยาบาลก็มีคนป่วยเข้าไปอยู่โรงพยาบาลเยอะต้องจนต้องเปิดโรงพยาบาลสนามในหลาย ๆ พื้นที่นะครับทุกพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นอำเภอสะบ้าย้อยอำเภอเทพาอำเภอนาทวีและอำเภอจะนะนะครับเราก็ได้ไปประสานงานช่วยกับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับซึ่งตรงนี้นะครับท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับท่านแม่ทัพภาคที่สี่ท่านได้สั่งการมาเลยว่าทหารทุกคนในประเทศต้องช่วยเหลือ ประชาชนต้องช่วยเหลือบุคลากรทั้งหมดที่ประสบเรื่องโควิดตรงนี้นะครับซึ่งเราก็พยายามดูแลมาอยู่ตลอดนะครับประสานงานกันกับท่านผอ.โรงพยาบาลท่านสาธารณสุขต่างๆในพื้นที่ เราคิดว่าทุกคนนะครับเราสามารถจะช่วยเหลือเราก็สามารถที่จะป้องกันโควิดตรงนี้ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในพื้นที่เนี่ยในพื้นที่เขตเมืองใหญ่ๆผมไม่ค่อยหนักใจ เท่าที่ผมลงไปในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นตามหมู่บ้านชุมชนต่างๆที่มีการระบาดนั้นนะ ต้องสร้างความตระหนักรับรู้ให้กับประชาชนให้มากนะครับตรงนี้หลายๆคนผมนำเรียนตรงๆว่า ประชาชนบางคนนะครับยังยังยังไม่ใส่ใจในเรื่องของการป้องกันโควิดเท่าที่ควร ไปถึงแม้ไม่ใส่ไม่ค่อยล้างมือยังมีการปฏิบัติประสาทกิจต่างๆยังมีอยู่บ้างนะครับตรงเนี้ยเราพยายามในฐานะที่เราเป็นทหารเราพยายามเข้าไป สร้างความตระหนักรับรู้ให้กับประชาชนนะครับโดยร่วมกับทางอสมในพื้นที่ นะครับที่จะช่วยเหลือเพื่อไม่ให้มันเป็นคลัสเตอร์ในพื้นที่นั้นๆซึ่งณตอนนี้คลัสเตอร์ต่างๆในชุมชนต่างๆก็มีเยอะพอสมควรอยู่แล้ว นะครับแต่ทางคุณหมอนะทุกโรงพยาบาลทางสาธารณสุขต่างๆนั้นก็พยายามจะ สอบสวนถึงสาเหตุที่มาที่ไปแล้วก็พยายามที่จะนำคนป่วยนั้นมารักษาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับเพราะฉะนั้นในพื้นที่จังหวัดสงขลาที่ เป็นภาพรวมทั้งหมดเนี่ยก็ระบาดขึ้นพอสมควรนะครับเป็นลำดับต้นๆของประเทศนะครับในสี่อำเภอที่ผมรับผิดชอบอยู่นั้นก็ต้องช่วยกันนะครับรวม ถึงบุคลากรต่างๆนะครับในช่วยกันดูแลรักษานะครับอำนวยความสะดวกทุกเรื่องที่เราสามารถทำได้นะครับให้กับประชาชนในพื้นที่ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับ
เรื่องของอำเภอสะบ้าย้อยเป็นยังไงบ้าง
ครับในส่วนของผู้ป่วยโควิดนะครับก็สถานการณ์ตอนนี้ก็เหมือนจะเป็นขาขึ้นนะครับแล้วก็มีผู้ป่วยจากหลายคลัสเตอร์นะครับส่วนใหญ่ก็จะมาจากพื้นที่ข้างเคียงนะครับที่ที่มาแล้วก็มาแพร่ระบาดในพื้นที่แต่ว่าโดยสถานการณ์ผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นเรามีการขยาย โรงพยาบาลสนามนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนนะครับทั้งทางอำเภอทางทหารทางหน่วยกำลังนะครับก็สามารถคิดว่าน่าจะดูแลประชาชนในพื้นที่ได้ครับผม
ขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่เองเป็นยังไงบ้าง
ก็นะสู้เต็มที่ครับผมเพื่อประชาชนชาวไทยด้วยกันครับขอบคุณครับ
ค่ะช่วงท้ายมีอะไรแนะนำพี่น้องประชาชนบ้างในเรื่องของการป้องกันว่ามาตรการเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันโควิดเนี่ย
ครับการป้องกันโควิดอ่าก็คือในส่วนของการป้องกันการรับเชื้อเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ความเข้าใจในเรื่องของวัคซีนที่บอกว่าสามารถป้องกันโรคได้อันนี้อาจจะต้องปรับทัศนคติในการได้รับวัคซีนว่าเป็นการลดความรุนแรงของโรคนะครับแต่ว่าทุกคนก็อาจจะต้องป้องกันตัวเองโดยการใส่แมสล้างมือนะครับแล้วก็เว้นระยะห่างอันนี้ก็จะเป็นวัคซีนที่ดีที่สุดครับผม
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉัน ได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
ผู้ช่วยเหรอกับผู้ช่วยได้รับยาวัคซีนยัง
ครับก็ลงชื่อแล้วครับรอรอรอครับ
ลงชื่อแล้วนะลงชื่อแล้วเฮ้ยหม่ำไปลงชื่อนะ ลงชื่อนะเชื่อผม